อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมสำหรับเย็นวันที่หกเนาะวันนี้ใครจะตามลาวสตาร์ วี ไอ พี กาชาดนะครับมาดูแนวทางกัน สำหรับ สตาร์ วี ไอ พี นะครับ ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า เมื่อวานโอ้โหเสียดายมาก เจ็ดเก้า นี่ออกตัวนี้ ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ผมเจาะสี่กับห้า เจ็ด ห้า เก้า <laughs> โอ้ยทำไมไม่สี่เอาเอาห้าไปอยู่หลักร้อยนะก็ได้นะห้าเจ็ดเก้านะเออยังไม่มีมาเลยนะครับ เมื่อวานถือว่าหลุดนะครับสตาร์วีส่วนกาชาดนะครับกาชาดก็แปดหกเจ็ดสามศูนย์ อ่าแปดหกเจ็ดสามศูนย์ อันนี้ก็หลุด หลุด งงมากเมื่อวานไม่มาตามสูตร ประตูชัยประตูชัยประตูชัยศูนย์ หก สอง สี่ เก้าอันนี้ก็เกือบแตกสามตัวอีกแล้ว นะครับ เข้าเน้นเก้านะเจาะไม่ถึงเก้าสี่นะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามโอ้เอาเก้าสี่ก็ดีแล้ว นะครับมาที่ เอ่อ สอง สี่ เก้านะครับประตูชัยเข้าเด่นเก้า นี่ก็เสียดายอีกแล้ว สอง สี่ เก้านี่เจ็ดสี่เก้าไม่ได้หรือไง <laughs> ไม่ไม่ถ้าเจ็ดสี่เก้าก็ไม่ได้สิ มันต้องเป็นสองเจ็ดเก้าดีเนาะเออ ถ้าสองเจ็ดเก้านี่เต็มเต็มเต็มแม็กนะครับ ส่วนสันติภาพ หนึ่งสามสี่สามห้าโอ้ยเมื่อวานหลุดนะครับต้องขออภัยที่สี่ลาวนี้ไม่มาเลยเนาะหลังจากที่วันก่อนเราเรามานะครับคือไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่อันอย่างน้อยก็จะเช้าหนึ่ง แล้วก็ดึกหนึ่งอะไรประมาณนี้ของหวานแล้วก็กาแฟรอบเช้า เฮ้ยแก้คืนเลยแก้คืนเลยอย่างนี้เจอเจอเดี๋ยวเจอนะครับ <laughs> สตาร์ วี ไอ พี นะครับวันนี้จะเจอไหม สตาร์ วี ไอ พี วันนี้เด่นที่ ศูนย์ หนึ่งนะครับตัวเจาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้านะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้าแล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ด้วยนะครับ หนึ่ง ศูนย์คือออกชอบออกแปลกๆเหมือนกันนะ สามตัวนะครับ เก้า ศูนย์ สอง เน้นศูนย์ลองหนึ่งนะครับผมชอบศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า อืม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้าครับก็ระวังหนึ่ง ศูนย์ เลขต่ำๆ เออ อ่าโอเคตามนี้ครับ ส่วนกาชาดนะครับกาชาดวันนี้เด่นไปที่ เก้ากับศูนย์นะครับ เก้าอะไรบ้าง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด สามตัวนะครับ สองเก้าหนึ่งก็เน้นเก้าเหมือนกันนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปด ศูนย์แปด ตามนี้ครับ ส่วนประตูชัยตอนเช้านะครับ กาแฟหลังจากที่ของหวานรับดึกก็ไปกาแฟยามเช้าประตูชัยวันนี้จะมาไหมสามตัว วุดวิดวุดวิด <laughs> อันนี้หนึ่งกับสามนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามสี่ สามเจ็ด สามเก้านะครับ สามตัวนะครับ เจ็ดสามเก้านะครับ เออเมื่อเช้าเก้าสี่พรุ่งนี้ก็ต้องเป็นเก้าสาม <laughs> เก้าสาม สามเจ็ด เน้นสามนะ สามเจ็ดสามเก้า หนึ่งเจ็ด บางทีก็หนึ่งสี่นี่แหละเลขต่ำๆก็มี หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดสามเก้า อ่ะทีนี้มาดูสันติภาพ สันติภาพนะครับจะเด่นที่ สี่ห้านะครับ สี่แปด สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ สามตัวนะครับ แปดห้าหนึ่งเม็ดเดียวเจาะแค่ห้าชุดพอ สันติภาพนะครับ เอ่อเด่นที่ ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสี่เน้นห้ารองสี่ นะผมชอบประมาณนี้นะครับ โอเคนะอันนี้อาจจะเจ็ดเจ็ดเจ็ดอันนี้เอ่อห้าตัว ขอให้มานะห้าตัวมั่นใจ <laughs> โอเคนะใครที่ ตามสี่ลาวนี้รอบดึกขอให้มาอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งลาวแล้วก็เช้ากาแฟยามเช้าขอให้แบบ มันมันมันหวาน เข้มๆนิดนึงนะครับก็จะ ดีหน่อยโอเคนะโชคดีครับ